สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงการเมืองไทยและกระแสของพรรคเพื่อไทยที่กำลังมาแรง ถ้าคุณเป็นผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทย อย่าลืมกด Subscribe ช่องนี้ไว้ วิดีโอวันนี้น่าสนใจมาก ถ้าดูแล้วชอบกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ความคิดเห็นของคุณด้วยนะครับ กระแสทางการเมืองไทยในช่วงเวลานี้กำลังเคลื่อนไหวอย่างเข้มข้นและน่าจับตามองเป็นพิเศษ ภาพรวมที่ปรากฏจากการติดตามความคิดเห็นของประชาชนในหลายพื้นที่ สะท้อนให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงทางความคิดและความคาดหวังต่ออนาคตของประเทศอย่างชัดเจน หนึ่งในประเด็นสำคัญที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องคือบทบาทของพรรคเพื่อไทย ซึ่งกำลังได้รับความสนใจและการสนับสนุนจากประชาชนจำนวนมาก กระแสความนิยมที่เพิ่มขึ้นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่เป็นผลสะสมจากปัจจัยหลายด้าน ทั้งประสบการณ์ทางการเมืองแนวทางนโยบายที่สื่อสารอย่างเข้าใจง่าย และการตอบโจทย์ปัญหาปากท้องของประชาชนในชีวิตประจำวัน ในมุมมองเชิงบวกการที่พรรคการเมืองหนึ่งได้รับการสนับสนุนอย่างกว้างขวาง แสดงให้เห็นถึงการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนที่ตื่นตัวมากขึ้น ผู้คนติดตามข่าวสารวิเคราะห์นโยบายและใช้สิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นอย่างจริงจัง สังคมการเมืองที่มีการแข่งขันเช่นนี้ถือเป็นสัญญาณของประชาธิปไตยที่ยังมีพลัง เพราะประชาชนไม่ได้เพิกเฉยต่ออนาคตของประเทศ แต่กลับให้ความสำคัญกับทิศทางการพัฒนาในระยะยาว พรรคเพื่อไทยในฐานะหนึ่งในพรรคหลัก จึงกลายเป็นศูนย์รวมของความคาดหวังจากประชาชนหลายกลุ่ม โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ความนิยมที่เพิ่มขึ้นของพรรคเพื่อไทยสามารถอธิบายได้จากการสื่อสารนโยบายที่เน้นความเป็นรูปธรรม ประชาชนจำนวนมากรู้สึกว่านโยบายต่างๆ สามารถเชื่อมโยงกับชีวิตจริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายได้การจ้างงานการลดภาระค่าครองชีพหรือการเข้าถึงบริการของรัฐอย่างเท่าเทียม เมื่อผู้คนมองเห็นภาพว่าการเมืองสามารถส่งผลโดยตรงต่อชีวิตประจำวันได้ ความเชื่อมั่นและความหวังจึงเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ นี่คือเหตุผลที่กระแสการสนับสนุนไม่ได้จำกัดอยู่แค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่กระจายไปในหลายช่วงวัยและหลายอาชีพ อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญคือบทเรียนจากอดีต สังคมไทยผ่านประสบการณ์ทางการเมืองมาหลายรูปแบบ ทั้งช่วงเวลาที่มีเสถียรภาพและช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ประชาชนจำนวนมากเริ่มตระหนักว่าความต่อเนื่องของนโยบายและการบริหารประเทศอย่างมีทิศทาง เป็นปัจจัยสำคัญต่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน พรรคเพื่อไทยจึงถูกมองว่าเป็นพรรคที่มีประสบการณ์ในการบริหารประเทศ และสามารถนำบทเรียนจากอดีตมาปรับใช้กับบริบทปัจจุบันได้อย่างเหมาะสม การมองไปข้างหน้าด้วยความระมัดระวังและการเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต เป็นสิ่งที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้สนับสนุนจำนวนมาก ในขณะเดียวกันการแข่งขันทางการเมืองที่เข้มข้นย่อมนำมาซึ่งการเปรียบเทียบ ประชาชนเริ่มตั้งคำถามและพิจารณาอย่างรอบคอบว่าพรรคใดสามารถตอบโจทย์ประเทศได้ดีที่สุด การที่พรรคเพื่อไทยถูกมองว่านำหน้าคู่แข่งในหลายด้าน จึงไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธพรรคอื่นอย่างสิ้นเชิง แต่เป็นการสะท้อนว่าประชาชนกำลังชั่งน้ำหนักระหว่างนโยบาย แนวคิดและความน่าเชื่อถือการแข่งขันเช่นนี้หากเกิดขึ้นอย่างสร้างสรรค์จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศเพราะทุกพรรคจำเป็นต้องพัฒนาตนเองและนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้กับประชาชน บรรยากาศทางการเมืองที่ประชาชนพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง ยังช่วยเปิดพื้นที่ให้เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในสังคม ผู้คนหันมาพูดคุยเรื่องนโยบายมากกว่าตัวบุคคลมากขึ้น ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีขององค์การพัฒนาวัฒนธรรมทางการเมือง การถกเถียงอย่างมีเหตุผลและเคารพความคิดเห็นที่แตกต่าง เป็นรากฐานสำคัญของสังคมประชาธิปไตย เมื่อประชาชนรู้สึกว่าความเห็นของตนมีคุณค่า พวกเขาจะมีส่วนร่วมมากขึ้นและการเมืองจะไม่ถูกมองว่าเป็นเรื่องไกลตัวอีกต่อไป ในด้านเศรษฐกิจความคาดหวังของประชาชนต่อพรรคการเมืองมักผูกพันกับความสามารถในการแก้ไขปัญหาปากท้องอย่างเป็นรูปธรรม พรรคเพื่อไทยได้รับความสนใจเนื่องจากการนำเสนอนโยบายที่มุ่งกระตุ้นเศรษฐกิจในหลายระดับ ตั้งแต่ฐานรากไปจนถึงภาพรวมของประเทศ แนวคิดในการเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับประชาชนทั่วไป ทำให้หลายคนรู้สึกว่าตนเองไม่ได้ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ความรู้สึกเช่นนี้เป็นพลังสำคัญที่ผลักดันกระแสการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้บทบาทของคนรุ่นใหม่ในการเมืองไทยก็มีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ คนรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อยให้ความสนใจในนโยบายที่เกี่ยวข้องกับอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา เทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม หรือโอกาสในการทำงานพรรคที่สามารถสื่อสารกับคนรุ่นใหม่ได้อย่างเข้าใจและจริงใจ ย่อมได้รับการสนับสนุนในระยะยาว กระแสที่เกิดขึ้นในปัจจุบันจึงไม่ใช่เพียงเรื่องของคะแนนนิยมในช่วงสั้น แต่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างความคิดของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งด้วย ในมุมมองเชิงบวกการที่พรรคเพื่อไทยได้รับความนิยมมากขึ้น ยังเป็นแรงกระตุ้นให้พรรคการเมืองอื่นๆต้องพัฒนานโยบายและวิธีการสื่อสารของตนเอง การแข่งขันที่เน้นคุณภาพและความคิดสร้างสรรค์ จะช่วยยกระดับการเมืองไทยโดยรวม เมื่อทุกพรรคต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน ผลประโยชน์สูงสุดย่อมตกอยู่กับประเทศและประชาชน ท้ายที่สุดกระแสทางการเมืองที่กำลังเกิดขึ้นควรถูกมองว่าเป็นโอกาสมากกว่าความขัดแย้ง โอกาสในการเรียนรู้โอกาสในการปรับปรุงและโอกาสในการสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับประเทศ การสนับสนุนพรรคใดพรรคหนึ่งเป็นสิทธิของประชาชน แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคือการรักษาบรรยากาศของความเคารพและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ เมื่อการเมืองสามารถเป็นพื้นที่ของความหวังและการพัฒนา ประเทศไทยก็จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืน ในบริบทเช่นนี้กระแสความนิยมของพรรคเพื่อไทยจึงสามารถอธิบายได้อย่างสร้างสรรค์และเป็นบวก ไม่ใช่เพียงตัวเลขหรือผลสำรวจแต่คือภาพสะท้อนของความคาดหวัง ความหวังและการมีส่วนร่วมของประชาชนจำนวนมาก หากทุกฝ่ายมองการเมืองด้วยทัศนคติที่เปิดกว้างและมุ่งหวังประโยชน์ส่วนรวม การแข่งขันที่เกิดขึ้นจะกลายเป็นพลังในการขับเคลื่อนประเทศ และสร้างอนาคตที่ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง